อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
สื่อดังแฉแมนยูเตรียมยกธงขาวดีลของแฮร์รี่เคนพร้อมเดินหน้าหาตัวเลือกใหม่ รายงานจาก The Times สื่อดังอังกฤษเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเตรียมมองหาตัวเลือกใหม่ในการเสริมทัพแดนหน้าอย่างจริงจัง หลังจากที่พวกเขาประเมินแล้วว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนดาวยิงของท็อตแนมฮอตสเปอร์ เป็นที่ทราบกันดีว่าเอริกเทนฮากต้องการดึงกองหน้าตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพโดยมีกัปตันทีมไก่เดือยทองเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง แต่จากการประเมินสถานการณ์ล่าสุดของพวกเขาพบว่าเป็นเรื่องยากที่จะได้ตัวมาร่วมทีม โดยเชื่อกันว่าสาเหตุน่าจะมาจากการที่เดนิเอล เลวีประธานสเปอร์ตั้งค่าตัวนักเตะสูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ ขณะที่กองหน้าทีมชาติอังกฤษมีอายุย่างเข้าสามสิบปีและเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียว รวมทั้งผู้บริหารของทีมอย่างนอร์ทลอนดอนจะไม่ปล่อยตัวนักเตะให้กับทีมคู่แข่งในลีกท่ามกลางความสนใจจากบาเยิร์นและเรอัลมาดริดที่ดูจะจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆแล้วในเวลานี้ โดยสาเหตุนี้แมนยูจึงเตรียมจะถอนตัวจากดีลนี้และหันไปหากองหน้ารายอื่นแทนในตลาดซื้อขาย ซึ่งเดอะไทม์ได้ชี้เป้าไปที่ลาสมุสฮอยลุนดาวรุ่งฟอร์มแรงซึ่งอตาลันตาพร้อมขายในราคาเพียงสี่สิบล้านปอนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามยังมีชื่อของวิเตอร์โอซิเมนดาวยิงของนาโปลีร่วมด้วย แต่สื่อชื่อดังก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นไปได้ยากเพราะนักเตะถูกตั้งค่าตัวไว้สูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เท่ากับแฮร์รี่เคนเช่นเดียวกัน เทนฮากออกตัวขวางแฟรงก์เฟิร์ตฉุดดึงลินเดเลิฟไปร่วมทัพ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมมากวินัยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกตัวขวางทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมชื่อดังจากบุนเดสลีกาเยอรมันที่ต้องการคว้าตัววิกตอร์ ลินเดเลิฟปะกหลังตัวเก่งของทีมไปร่วมทัพในซัมเมอร์เพราะนักเตะรายนี้ไม่ได้มีไว้ขาย อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาเทนฮากหันไปใช้งานลินเดเลิฟนับตั้งแต่ลิซานโดมาร์ติเนสได้รับบาดเจ็บ และเมื่อราฟาเอลวารานหายเจ็บเขาก็ยังได้รับโอกาสลงตัวจริงก่อนหน้าแฮร์รี่แม็กไกวร์ พร้อมฝากผลงานได้น่าประทับใจ ซึ่งที่ผ่านมาปีศาจแดงได้เคยปฏิเสธอินเตอร์มิลานและทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดในตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาในการขอซื้อตัวลินเดเลิฟ เพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่อาจจะถูกปล่อยออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ และจากการที่ปีศาจแดงได้มีการคาดคะเนปล่อยนักเตะออกจากทีมในซัมเมอร์เป็นจำนวนมาก ทำให้แฟรงก์เฟิร์ตเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจลินเดเลิฟโดยที่พวกเขาอยากได้กองหลังรายใหม่ไปแทนที่อีวานเอนดิก้าซึ่งหมดสัญญากับทีม แต่ถึงกระนั้นเทนฮากก็ออกตัวปัดข้อเสนอดังกล่าวไปที่เรียบร้อยโดยยกให้ลินเดเลิฟเป็นนักเตะที่ไม่สามารถแตะต้องได้และพร้อมปฏิเสธทุกทีมที่ต้องการคว้าตัวเข้าไปร่วมทัพหลังจากนี้ สื่อโปรตุเกสกระพือข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกแล้วสำหรับผู้รักษาประตูคนใหม่ในฤดูกาลหน้า ได้แก่ชื่อที่ไม่เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเดียโก้คอสตาในด่านจาก เอฟ ซี ปอร์โต ที่สื่อมีการคาดหมายไว้แต่แรกว่ามีโอกาสมาลงเอยกับปีศาจแดง สถานการณ์ของดาวิด เดเคอา จอมหนึบมือหนึ่งของทีมยังคงไม่ชัดเจนจนถึงวันนี้ ทั้งที่สัญญาของในด่านสเปนจะหมดอายุลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้แล้ว พร้อมกันกับที่คาดหมายว่าแมนยูคงจะปล่อยบรรดาผู้รักษาประตูออกไปเกลี้ยง ทั้งดีนเฮนเดอร์สัน แจ็คบัตแลนด์และทอมฮีตัน ล่าสุดโคฟิน่ามีเดียระบุ แมนยูได้ตัดสินใจเลือกแล้วในการดึงดิโอโกคอสตามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ด หลังการจับตามองฟอร์มการเล่นของในด่านรายนี้มาอย่างพักใหญ่ เอริกเทนฮากจะเดินหน้าคว้าตัวคอสตามาร่วมทีม โดยไม่เกี่ยวข้องว่า เดเคอา จะตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่หรือไม่อย่างไร รายงานยังเสริมอีกว่าแมนยูจะยื่นข้อเสนอแรกให้กับปอร์โต้รับไปพิจารณาในสัปดาห์หน้า หรือสัปดาห์ถัดไป และปอร์โต้ก็พร้อมขายนักเตะออกไปด้วย หากได้ตัวเลขที่น่าพอใจ ก่อนปิดปีงบประมาณสโมสรในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สำหรับคอสตาซึ่งขึ้นมาเล่นชุดใหญ่กับทีมตรามังกรได้ สี่ ปี และเป็นมือหนึ่งโปรตุเกสอยู่ในตอนนี้ เคยเปิดเผยว่าตัวเขาแฮปปี้ที่จะอยู่กับปอร์โตอีกหนึ่งปีเป็นอย่างน้อย แต่ก็เชื่อว่าเจ้าตัวจะไม่ปฏิเสธโอกาสจากแมนยูไนเต็ด โดยเฉพาะการเข้าไปเป็นมือหนึ่งคนใหม่ของปีศาจแดงด้วย คาเซมิโร่คว้าสองรางวัลยอดเยี่ยมแมนยูส่งท้ายซีซั่น คาเซมิโร่จัดการคว้าสองรางวัลสำคัญของปีศาจแดงประจำเดือนพฤษภาคม หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมจบอันดับสามของพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ สองรางวัลดังกล่าวได้แก่ รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม และรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤษภา ซึ่งรางวัลแรกนั้นถือเป็นการได้เป็นครั้งที่สอง นับตั้งแต่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยแคนดิเดตนักเตะยอดเยี่ยมอีกสองรายได้แก่บรูโน่ เฟร์นันด์และอารอน วานบิสซาก้า แบ็คขวาที่กลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้ง ขณะที่ประตูยอดเยี่ยมเกิดขึ้นในเกมที่ สามสิบเจ็ด ที่แมนยูบุกไปเอาชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ โดยคาเซมิโร่เป็นคนยิงประตูชัยอย่างสุดสวย สำหรับคาเซมิโร่ถือเป็นกำลังสำคัญของเอริกเทนฮาก โดยเจ้าตัวย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อซัมเมอร์ด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ หลังพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ สิบสี่ ไปเมื่อซีซั่นที่แล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์ตัดหน้าท็อตแนมฮอตสเปอร์คว้าตัวดาวิดรายาผู้รักษาประตูชาวสเปนของเบรนท์ฟอร์ดไปเฝ้าเสาในช่วงซัมเมอร์ ในช่วงที่ผ่านมาทั้งแมนยูและสเปอร์ยังคงมองหาในด่านคนใหม่อย่างต่อเนื่อง หลังจากตำแหน่งโกมือหนึ่งในปีหน้า ยังเป็นหนึ่งในเครื่องหมายคำถาม และชื่อของรายาก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับทั้งปีศาจแดงและไก่เดือยทองมาโดยตลอด เอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนยูยังไม่การันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับ เด เค อาร์ ที่ซีซั่นล่าสุดโชว์ฟอร์มได้ไม่คงเส้นคงวา และมักก่อความผิดพลาดแบบไม่น่าเชื่อ ทำให้อยากได้โกคนใหม่เข้ามากดดัน ขณะที่อังเก้ปอสโคกูกุนซือคนใหม่ของสเปอร์ก็กำลังหาคนมารับช่วงต่อจากฮูโกยอริสในด่านฝรั่งเศสที่มีอายุมากถึง สามสิบหก แล้ว ซึ่งรายาที่ทำผลงานให้กับเบรนท์ฟอร์ดได้อย่างเหนียวหนึบก็เป็นลิสต์ที่อยากได้ตัว อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าแมนยูกำลังเร่งเปิดฉากเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดเร็วๆนี้เพื่อคว้าตัวรายาไปเฝ้าเสาให้ได้ก่อนสเปอร์จะยื่นข้อเสนอเข้าไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจเดียโก้คอสตาผู้รักษาประตูของปอร์โต้จริงจังมากขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ยอมจ่ายถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรอย่างแน่นอน อาโบล่าสื่อโปรตุเกสรายงานว่าแมนยูวางแผนที่จะเจรจากับปอร์โต้เพื่อต่อรองค่าตัวของคอสตาผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสาม ให้ต่ำลงมาหลังจากสโมสรดังโปรตุเกสตั้งราคาไว้สูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ แมนยูสนใจคอสตามาได้ระยะหนึ่งแล้วหลังจากก้าวมาเป็นมือหนึ่งของปอร์โต้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง บวกกับการเฝ้าเสาให้กับทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่ไปแล้ว สิบสอง นัดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ปอร์โต้จึงตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรเพื่อกันท่าสโมสรที่ให้ความสนใจ หนึ่งในนั้นก็คือแมนยูไนเต็ด โดยปอร์โต้ไม่ได้กดดันใดๆเพราะนักเตะมีสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด สำหรับแมนยูไนเต็ดปัจจุบันยังคงดำเนินการต่อสัญญาฉบับใหม่กับดาวิด เดเคอาผู้รักษาประตูมือหนึ่งอยู่ แม้มีเงื่อนไขต่ออายุสัญญาอีกหนึ่งปี แต่สโมสรต้องการลดค่าจ้างลงมาจาก สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขณะเดียวกันก็ไม่ปิดโอกาสมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่ เทนฮากเบื่อปั้นซานโชยอมขายขาดทุนที่ หกสิบ ล้านปอนด์ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าล้างบางมรดกบาปจากยุคโอเลกุน่าโซชาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดหวยอาจตกมาที่เจดอนซานโชปีกที่เก่งไม่สุดแบบขายขาดทุน รายงานจาก Sunday Express บอกว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี ผลงานต่ำกว่าที่คาดหวังนับตั้งแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด สนนราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ปัญหาสภาพความฟิตและขาดความมั่นใจ ส่งผลให้ดีกรีทีมชาติอังกฤษ ยี่สิบสาม นัด สร้างผลงานแค่ เจ็ด ประตู สาม แอสซิสต์จากการเล่น สี่สิบเอ็ด นัดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา สัญญาปัจจุบันที่เหลือถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบหก ทำให้ราคาขายต่อเจดอนซานโชยังแรงอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ โดยมีท็อตแนมฮอสเปอร์สนใจดึงกลับมหานครลอนดอน อย่างไรก็ตามสเปอร์อยากต่อรองราคาให้ต่ำกว่านั้นไม่เกิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ เพื่อรัดเข็มขัดการใช้จ่ายโดยไม่ละเมิดกฎ Financial Fair Play เดเคอา โพสต์ปริศนาท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนกับปีศาจแดง ดาวิด เดเคอา ผู้รักษาประตูของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโพสต์ข้อความปริศนาลงในทวิตเตอร์ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเขาในทีม ในด่านชาวสเปนจะหมดสัญญากับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปี แต่ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเขาจะยังคงลงสนามให้กับปีศาจแดงในฤดูกาลหน้าหรือไม่ เดเคอาคว้ารางวัลถุงมือทองคำของศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลนี้ โดยเก็บคลีนชีทไป สิบเจ็ด เกม และพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา